จะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าคนรักนอกใจ การค้นพบว่าคนรักนอกใจเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด และทำให้สับสนอย่างยิ่ง ความไว้วางใจถูกทำลาย ความมั่นคงในความสัมพันธ์พังทลาย และอารมณ์ต่างๆ ทั้งโกรธ เสียใจ และหวาดกลัวเข้ามาท่วมท้น แต่ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ การตัดสินใจอย่างรอบคอบ และการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บทความนี้จะแนะนำขั้นตอนต่างๆ ที่คุณควรทำเมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ 1. ให้เวลากับตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุด และให้เวลากับตัวเอง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ หรือกระทำการใด ๆ ในขณะที่อารมณ์ยังปั่นป่วนให้เวลาตัวเองได้ประมวลผลข้อมูล และความรู้สึกต่างๆ ก่อน การตัดสินใจใด ๆ ในช่วงนี้อาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ 2. หาคนที่ไว้ใจได้มาคุยด้วย การเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวอาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว และหนักหนาสาหัสยิ่งขึ้น ลองหาเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวที่คุณไว้ใจมาคุยด้วย การได้ระบายความรู้สึก และรับฟังมุมมองจากคนอื่น จะช่วยให้คุณมองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น 3. พิจารณาว่าต้องการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ นักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาด้านความสัมพันธ์ สามารถให้คำแนะนำและเครื่องมือที่จำเป็นในการจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ พวกเขาสามารถช่วยคุณจัดการกับอารมณ์ที่ซับซ้อน และวางแผนขั้นตอนต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. รวบรวมข้อเท็จจริง เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้พยายามรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่าด่วนสรุปหรือคาดเดาโดยไม่มีหลักฐาน พยายามมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้ 5. เผชิญหน้ากับคู่ของคุณ เมื่อคุณรู้สึกพร้อม ให้เผชิญหน้ากับคู่ของคุณ เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุย พยายามสื่อสารอย่างสงบและชัดเจน บอกความรู้สึกของคุณ เช่นฉันรู้สึกเจ็บปวด แทนที่จะกล่าวหาหรือตำหนิ 6. ฟังคำอธิบายของอีกฝ่าย แม้จะเป็นเรื่องยาก แต่พยายามฟังคำอธิบายของคู่ของคุณอย่างเปิดใจ บางครั้งสถานการณ์อาจซับซ้อนกว่าที่เห็นในตอนแรก การฟังไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมรับหรือให้อภัย แต่เป็นขั้นตอนสำคัญในการทำความเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด 7. ตัดสินใจว่าจะดำเนินความสัมพันธ์ต่อหรือไม่ หลังจากได้พูดคุยกันแล้ว คุณต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปหรือไม่ นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากและเป็นส่วนตัวมาก ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด ให้พิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น คุณยังรักและไว้ใจคู่ของคุณหรือไม่ คู่ของคุณแสดงความรับผิดชอบและเสียใจจริง ๆ หรือไม่ คุณทั้งคู่เต็มใจที่จะทำสิ่งดีๆ ร่วมกัน เพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์หรือไม่ มีปัจจัยอื่น ๆ ที่ต้องพิจารณาหรือไม่ เช่นลูก หรือเรื่องการเงิน 8. หากตัดสินใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ หากคุณตัดสินใจที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้ง ต้องเข้าใจว่าจะเป็นกระบวนการที่ยาวนาน และต้องใช้ความพยายามจากทั้งสองฝ่าย โดยพิจารณาการเข้ารับคำปรึกษาคู่ กำหนดขอบเขต และความคาดหวังที่ชัดเจน สร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ทีละขั้น สื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจ ให้เวลากับกระบวนการนี้ 9. หากตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ หากคุณตัดสินใจว่าไม่สามารถดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้ ให้ดำเนินการดังนี้ วางแผนการแยกทางอย่างรอบคอบ ขอคำปรึกษาทางกฎหมายหากจำเป็น โดยเฉพาะถ้ามีทรัพย์สินร่วมกันหรือมีลูกด้วยกัน สร้างระบบสนับสนุนสำหรับตัวเองทั้งเพื่อน ครอบครัว และมืออาชีพ ให้เวลาตัวเองในการเยียวยาและฟื้นฟู 10. เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ให้มองว่านี่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต พิจารณาว่าอะไรนำไปสู่สถานการณ์นี้ ทำความเข้าใจความต้องการและขอบเขตของตัวเองให้ดีขึ้น พัฒนาทักษะการสื่อสาร และการจัดการความสัมพันธ์ เสริมสร้างความเข้มแข็งภายใน และความมั่นใจในตัวเอง การค้นพบว่าคนรักนอกใจเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นจุดจบของทุกสิ่ง ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร สิ่งสำคัญคือต้องดูแลตัวเอง ให้เวลากับกระบวนการเยียวยา และเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ จำไว้ว่าคุณมีค่าและสมควรได้รับความรักและความไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักคนเดิม หรือในความสัมพันธ์ใหม่ในอนาคต การฝ่าฟันช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในที่สุดคุณจะพบว่าตัวเองสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดนี้ และเติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิมได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องชีวิตดีๆ มีได้ทุกวันด้วยนะครับ